สวัสดีครับ กลับมาพบกับสาระธรรมนำทางชีวิต เสนอตอน อานิสงส์และผลบุญของการก่อเจดีย์ทราย เมื่อบุคคลผู้มีศรัทธาแม้จะยังไม่ได้พบเจอกับองค์พระศาสดา คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แต่เพียงว่าเป็นผู้ศึกษาในตำรับตำราและพระคัมภีร์เท่านั้น แต่ความศรัทธาของเขาก็เกิดมีขึ้นและเขาก็อาศัยกำลังแห่งศรัทธานั้นกระทำการบูชาองค์พระพุทธเจ้าด้วยการก่อเจดีย์ทราย เขาได้กระทำกรรมอย่างนี้ไว้จะมีอานิสงส์และผลบุญเกิดขึ้นกับเขาอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันครับ เรื่องนี้ก็จะได้ยกเอาประวัติในอดีตชาติของท่านพระปุรินุปปาทกะเถระมาเล่าให้ฟังกันครับ ซึ่งท่านพระปุรินุปปาทกะเถระนี้ท่านก็เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย เป็นอรหันตสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าโคดม หรือก็คือองค์พระศาสดาของเราในสมัยนี้นั่นเอง ท่านได้นำเรื่องในอดีตชาติของท่านมาบอกกล่าวไว้ เพื่อให้เป็นอนุสรณ์แห่งหมู่ชนรุ่นหลังให้ได้เห็นผลของการประกอบกุศลกรรม ว่าถ้าได้ประกอบกรรมดีไว้แล้ว ผลแห่งกรรมดีนั้นจะส่งผลหนุนนำชีวิตได้อย่างไร ก็โดยอาศัยคุณวิเศษที่ท่านมี คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณอันเป็นเครื่องให้ระลึกชาติได้ ซึ่งท่านก็ได้ระลึกย้อนไปในอดีตกาลเป็นเวลานานถึง100,000 กัป ก็โดยความเป็นไปในสมัยนั้นท่านได้เล่าไว้อย่างนี้ว่า ท่านนั้นได้ออกบวชเป็นดาบส หรือก็คือการครองตนเป็นฤาษีนั่นเอง ท่านมีชื่อในชาตินั้นว่าเทวระ ท่านเป็นฤาษีผู้อาจารย์ มีศิษย์บริวารมาก มีมากถึง 84,000 คน ซึ่งตัวท่านเองและบรรดาเราศิษย์ทั้งหลายได้พากันพักอาศัยอยู่ในบริเวณภูเขาหิมพานต์ ท่านบอกว่าท่านจะมีทางสำหรับเดินจงกรม ซึ่งทางเดินจงกรมนี้ก็เป็นสิ่งที่เทวดาเนรมิตให้ ในวันหนึ่ง ท่านได้ม้วนมวยผมและเก็บข้าวของและสะพายคนโทน้ำแล้วเดินทางออกจากป่าใหญ่ โดยได้ไปเพียงลำพังผู้เดียว ส่วนบรรดาศิษย์ของท่านก็เป็นผู้ขวนขวายประกอบกิจ คือการบำเพ็ญพรตของตนอยู่ เมื่อท่านเดินทางออกมาพ้นเขตป่า ท่านก็ได้ทำการก่อเจดีย์ด้วยทราย และเมื่อท่านได้ก่อเจดีย์ทรายนั้นเสร็จแล้ว ท่านก็ได้ไปเก็บเอาดอกไม้นานาชนิดที่อยู่ในบริเวณนั้น แล้วนำมาบูชาพระเจดีย์ทราย ท่านได้ทำจิตของตนให้เลื่อมใสในพระเจดีย์ทรายนั้นแล้ว ก็ได้เดินทางกลับเข้าสู่ป่า ไปสู่ที่พักของตน และเมื่อพวกศิษย์ทั้งหลายได้เห็นการกระทำของท่าน จึงได้มาประชุมพร้อมกันที่อาสมหรือบริเวณที่พัก พวกเขาทั้งหลายพากันสงสัยงุนงงในสิ่งที่อาจารย์ของตนได้กระทำลงไป แล้วพวกเขาก็เอ่ยถามท่านฤาษีผู้เป็นอาจารย์ว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ผู้ประเสริฐ สถูปหรือเจดีย์ที่ท่านนมัสการ ซึ่งเป็นการก่อขึ้นด้วยทราย พวกข้าพเจ้าอยากรู้เหตุที่ท่านได้ทำอย่างนั้น แล้วผลของการกระทำอย่างนั้นจะได้อะไร พวกข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นอยากจะรู้ พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้ถามแล้ว ขอท่านอาจารย์จงตอบพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด ซึ่งท่านฤาษีเทวระผู้เป็นอาจารย์ก็ได้กล่าวตอบบรรดาเราศิษย์ไปว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้มีดวงตาเห็นธรรม มีพระยศยิ่งใหญ่ พวกท่านทั้งหลายได้พบแล้วในบทมนต์และบทคัมภีร์ของพวกเราไม่ใช่หรือ เรานมัสการพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด มีพระยศยิ่งใหญ่เหล่านั้น ครับ ซึ่งนี่ก็หมายความว่าในบทมนต์และในตำราที่ท่านได้กล่าวสอนลูกศิษย์อยู่นั้น จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พระพุทธเจ้าอยู่ด้วย ครับต่อจากนั้นเหล่าศิษย์ทั้งหลายก็ยังได้ถามฤาษีผู้เป็นอาจารย์ต่อไปอีกว่า พระพุทธเจ้าผู้มีความเพียรยิ่งใหญ่รู้ในไญยธรรมทั้งปวง ทรงเป็นผู้นำของโลก ก็พระพุทธเจ้าเหล่านั้นเป็นเช่นไร มีคุณเป็นอย่างไร มีศีลเป็นอย่างไร ก็พระพุทธเจ้าผู้มีพระยศยิ่งใหญ่เหล่านั้นเป็นอย่างไรหรือท่านอาจารย์ แล้วท่านฤาษีผู้เป็นอาจารย์ก็ได้กล่าวตอบกลับไปว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายมีพระมหาปุริลักษณะของมหาบุรุษ32ประการ มีพระทนหรือก็คือฟันครบ40ซี่ มีดวงพระเนตรดังดวงตาแห่งโค คือมีดวงตากลมโตและดำสนิท เหมือนดวงตาของโค และท่านอาจารย์ก็ยังกล่าวต่อไปอีกว่า พระพุทธเจ้าเรานั้นทั้งหลายเมื่อจะเสด็จดำเนินไป ก็ย่อมทอดพระเนตรแค่เพียงชั่วแอก ครับข้อนี้หมายความว่าเมื่อองค์พระพุทธเจ้าจะเสด็จเดินทางไปในที่ใดๆ สายพระเนตรหรือการมองดูของพระองค์จะมองดูเพียงแค่หนึ่งชั่วแอก หรือก็คือประมาณ1 วานั่นเอง แล้วท่านอาจารย์ก็บอกเราศิษย์ต่อไปอีกว่า พระชานุหรือก็คือเข่าของพระพุทธองค์จะไม่รั่น และเสียงที่ข้อต่อทั้งหลายภายในร่างกายจะไม่ดัง เมื่อพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะเสด็จดำเนินย่อมไม่รีบร้อนเสด็จดำเนินไปทรงก้าวพระบาทเบื้องขวาก่อน คือก้าวเท้าขวาก่อนนั่นเอง นี้เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ไม่หวาดกลัว ไม่ทรงยกพระองค์ และไม่ทรงข่มขีสัตว์ทั้งหลาย ทรงหลุดพ้นจากการถือตัวและการดูหมิ่น ท่านกระทำพระองค์ให้เสมอกับสัตว์ทั้งปวง นี้เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย และเมื่อพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะทรงเสด็จบังเกิดขึ้น พระองค์จะทรงแสดงแสงสว่าง ทรงประกาศวิกาลหกทั่วพื้นแผ่นดินนี้ทั้งสิ้น อีกทั้งพระองค์ก็ยังทรงมองเห็นนรกด้วย หมู่มหาเมฆจะทำฝนให้ตก ในคราวนั้นไฟในนรกจะดับ นี้เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าผู้มีพระยศยิ่งใหญ่เหล่านั้นเป็นผู้มีพระคุณหาประมาณมิได้ ไม่มีผู้ใดเกินพระองค์ในเรื่องของพระเกียรติคุณ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเช่นนี้ ครับเมื่อเราศิษย์ทั้งหลายได้ฟังถ้อยคำที่ท่านอาจารย์ได้บอกกล่าวแล้วนั้นศิษย์ทุกคนก็เป็นผู้มีความเคารพต่างพากันชื่นชมในถ้อยคำของท่าน และได้มีความเพลิดเพลินยินดีพอใจน้อมใจไปในความเป็นพระพุทธเจ้าต่างพากันบูชาพระเจดีย์ทรายตามสติกำลังของตนของตนก็ในเวลานั้นเทพบุตรผู้มียศใหญ่ได้จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตมาบังเกิดในครรภ์ของพระมารดา ก็ทำให้หมื่นโลกธาตุหวั่นไหวก็ในขณะนั้นท่านฤาษีเทวระท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ในที่ที่ไม่ไกลจากอาสมมากนักศิษย์ทุกคนได้มาประชุมพร้อมกันที่บริเวณอาสมของท่าน แล้วก็ต่างพากันถามท่านอาจารย์เทวระว่า แผ่นดินนี้หวั่นไหวบรรลือรั่นคำรามนี้เป็นผลมาจากอะไรหนอ ครับซึ่งท่านฤาษีเทวระก็ได้กล่าวตอบเราศิษย์ไปว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใด ที่เราได้ประกาศบอกไว้ณที่ใกล้พระสถูปคือกองทรายบัดนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดาแล้วครับซึ่งนี่ก็หมายความว่าตอนที่ท่านเทวระบวชเป็นฤาษีและบำเพ็ญพรตอยู่ในป่านั้นยังไม่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบังเกิดขึ้นในโลกและเมื่อเวลาผ่านไปซึ่งก็ยังอยู่ในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่แต่ก็เป็นช่วงที่ท่านย่างเข้าสู่วัยชรามากแล้วเทวบุตรผู้มีพระยศยิ่งใหญ่เป็นหน่อพุทธางกูลเป็นผู้บำเพ็ญบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าครบถ้วนบริบูรณ์ได้จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตลงมาสู่พระครรภ์ของพระมารดา และเมื่อถึงเวลาแห่งการออกบวชบรรพชาก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมมุตตระนั่นเอง ซึ่งท่านพระปุรินุปาทกะเถระท่านก็ได้เล่าต่อไว้ว่าฤาษีเทวระนั้นหลังจากที่ได้บอกแก่บรรดาศิษย์ว่าเทวบุตรผู้มีพระยศยิ่งใหญ่เป็นหน่อพุทธางกูลเป็นผู้บำเพ็ญบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าได้จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตลงมาสู่พระครรภ์ของพระมารดาแล้ว ท่านก็ได้แสดงธรรมแก่บรรดาลูกศิษย์อีกครั้ง และหลังจากแสดงธรรมเสร็จท่านก็ได้กล่าวสดุดีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วท่านก็ได้กล่าวบอกลูกศิษย์ให้กลับไปยังที่อยู่ของตน ท่านบอกว่าณตอนนั้นท่านเป็นผู้ชราภาพมากแล้วมีความเจ็บป่วยใกล้จะสิ้นกำลังท่านจึงทำการนั่งขัดสมาธิทำจิตให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐแล้วท่านก็ได้ทำการกิริยาหรือก็คือท่านได้เสียชีวิตลงณที่นั้นนั่นเอง เมื่อท่านได้จุติตายลงท่านก็ได้อุบัติเกิดใหม่ในเทวโลกซึ่งเมื่อท่านเป็นผู้มีสติบริบูรณ์แล้วในอัตภาพใหม่ของตนท่านก็ได้ระลึกถึงเหล่าศิษย์ของท่าน ท่านเล่าว่าในครั้งนั้นบรรดาศิษย์ของท่านได้พากันมาประชุมพร้อมกันแล้วยกซากศพของท่านขึ้นไว้บนเชิงตะกอนแล้วก็ได้พนมมือเหนือหัวต่างพากันเศร้าโศกคร่ำครวญรำพึงรำพันร้องไห้อยู่ ซึ่งเมื่อท่านเห็นอย่างนั้นท่านก็ได้หายอัตภาพของตนลงมาจากเทวโลกมาสู่ที่บริเวณเชิงตะกอนนั้น ท่านอาจารย์เทวระที่จุติแล้วอุบัติเกิดใหม่ในอัตภาพความเป็นเทพบุตรมีกายอันเป็นทิพย์สุดโสภาก็ได้เข้าไปใกล้บรรดาศิษย์ของท่าน แล้วก็กล่าวบอกบรรดาศิษย์ของท่านว่าท่านคืออาจารย์เทวระที่ละทิ้งร่างกายอันแก่ชราคร่ำคร่าไปเกิดใหม่ในเทวโลกขอพวกท่านทั้งหลายอย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลยและเทพบุตรนั้นก็ได้สั่งสอนบรรดาศิษย์ของตนว่าควรกระทำตนไม่เกียจคร้านในเวลากลางวันและกลางคืนควรทำความพยายามอยู่ซึ่งประโยชน์อันจะเกิดแก่ตนท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทแน่ท่านผู้มีปัญญาดีทั้งหลายเมื่อท่านจะทำความเพียรก็ควรทำในเวลาที่ยังมีเหลืออยู่ไม่ควรผัดผ่อนเวลาให้ล่วงเลยไปครับแล้วท่านก็ได้เล่าต่อไปว่าเมื่อท่านได้สั่งสอนบรรดาศิษย์ของท่านอย่างนี้แล้วท่านก็กลับไปยังเทวโลกซึ่งท่านก็ได้อยู่ในเทวโลกเป็นเวลานานถึง18 กัปเป็นผู้พรั่งพร้อมบริบูรณ์ด้วยกามคุณห้า อันเป็นทิพย์ท่านบอกว่าในช่วงเวลาที่เกิดอยู่ในเทวโลกนั้นท่านได้เสวยเทวสมบัติเป็นจอมเทพปกครองเหล่าเทวดาเกินกว่า100ครั้งและเมื่อมาสู่โลกมนุษย์ก็ยังได้เสวยสมบัติความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอีก500ครั้งซึ่งในกัปที่เหลือท่านได้ท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในระหว่างภพเทวดาและมนุษย์สับสนกันไปซึ่งท่านก็ไม่เคยได้ไปเกิดในทุคติภพเลยคือในระหว่าง100,000กัปที่ผ่านมาท่านไม่เคยไปสู่นรกภูมิเลยไม่ต้องกล่าวถึงการไปเกิดเป็นอสุรกายการเกิดเป็นเปรตหรือการเกิดในภูมิของสัตว์เดรัจฉานท่านนั้นไม่รู้จักเลยนี้ก็เป็นผลแห่งการก่อเจดีย์ทรายครับแล้วท่านก็ได้กล่าวสรุปประวัติของท่านไว้ในบทอันท้ายอย่างนี้ว่าในเดือนที่ดอกโกมุทบานและต้นไม้อื่นๆเป็นอันมากต่างพากันออกดอกเบ่งบานฉันใดเราก็เป็นผู้อันพระศาสดาผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ให้บานแล้วในสมัยฉันนั้นเหมือนกันความเพียรของเรานำธุระน้อยใหญ่ไปนำเอาธรรมะที่เป็นแดนเกษมจากโยคะมาเราตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกล่ามได้แล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะ ในกัปที่100,000นับย้อนไปแต่กัปนี้เราได้สรรเสริญพระพุทธเจ้าใดด้วยการสรรเสริญนั้นเราไม่รู้จักทุคติเลยนี้เป็นผลแห่งการสรรเสริญ เราเผากิเลสทั้งหลายหมดแล้วพระพุทธศาสนาเราได้ทำเสร็จแล้วดังนี้แล ครับและนี่ก็คือบทอันสรุปที่ท่านพระปุรินปาทกะเถระได้กล่าวไว้ซึ่งก็หมายความว่าในช่วงที่ดอกบัวแดงกำลังบาน คือโดยประมาณเดือน12แห่งจันทรคติ และดอกไม้อื่นๆนานาพันธุ์ก็เบ่งบานพร้อมๆกันโดยสมัยนั้นท่านก็ได้เป็นผู้รู้แจ้งเห็นธรรมขององค์พระศาสดาสำเร็จเป็นพระอรหันต์หมดสิ้นกิเลสความเพียรที่ท่านได้ทำไว้ทั้งหลายนั้นไม่เปล่าประโยชน์เลยได้นำเอาธรรมะอันเป็นเครื่องให้ออกจากกองกิเลสเข้าสู่แดนเกษมคือพระนิพพานนั่นเอง การที่ท่านได้กล่าวคำสรรเสริญ องค์พระพุทธเจ้าไว้เมื่อครั้งในอดีตชาติย้อนไป100,000 กัป นี้ก็เป็นผลทำให้ท่านไม่ต้องไปสู่ทุคติเลยท่านได้เปรียบเปยว่าช้างมีกำลังสามารถตัดเชือกล่ามของตนได้แล้วฉันใด ท่านก็อาศัยความเพียรและบุญบารมีสามารถตัดกองกิเลสทั้งหลายได้แล้วฉันนั้นชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายการกลับมาเกิดใหม่ของท่านนั้นจะไม่มี นี้จึงชื่อว่าทำกิจในพระพุทธศาสนาเสร็จแล้ว ครับ นี่ก็เป็นข้อบ่งชี้ได้ว่า เมื่อบุคคลผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา รู้ถึงพุทธคุณขององค์พระพุทธเจ้า แล้วได้กระทำการบูชาด้วยการก่อเจดีย์ทราย แล้วระลึกถึงพระพุทธองค์อยู่ ซึ่งแม้ว่าองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะยังไม่ได้ทรงบังเกิดขึ้นในโลกก็ตาม เขาได้แต่เพียงว่าศึกษาในตำราและคัมภีร์เท่านั้น จึงได้รู้ถึงพระพุทธคุณ ไม่เคยได้พบเจอกับองค์พระพุทธเจ้าแม้สักครั้งเลย ถึงอย่างนั้นก็ยังทำความศรัทธาของตนให้เกิดขึ้นได้ ผลแห่งอานิสงส์ที่เกิดขึ้นกับเขาจึงมากมายมหาศาลนัก ครับ ก่อนจะจบตอนนี้ไปจะได้ขออธิบายขยายความคำว่าวิการหกคือวิธีการหกอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสั่งสอนไว้ 1. ไม่ว่าร้าย คือไม่กล่าวให้ร้ายผู้อื่น 2. ไม่ทำร้าย คือไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าผู้อื่น 3. สำรวมในปาติโมกข์คือการเคารพระเบียบกติกากฎหมาย และขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของสังคม 4. รู้จักประมาณ คือรู้จักความพอดี ความพอเพียง ความพออยู่ ความพอกิน 5. อยู่ในสถานที่อันสงัด คืออยู่ในสถานที่ที่สงบ มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม 6. ฝึกจิตให้สงบ คือการฝึกหัดชำระจิต หมั่นทำสมาธิและภาวนา และนี่ก็คือความหมายของคำว่า วิการ หรือวิธีการ6อย่างนั่นเอง ครับ และสุดท้ายนี้ขอท่านผู้รับชมรับฟังทั้งหลาย จงเป็นผู้ฝักใฝ่ในธรรม จงเป็นผู้ตั้งมั่นในธรรม จงเป็นผู้หนักแน่นในธรรม และจงเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรม ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ท่านผู้รับชมรับฟังทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ